Kids AnnaAnda
วามาแล้ว ช้างตัวผักอยู่ไหน มีตัวใหญ่ไหมซานา ใหญ่ไหมคะลูก
ยาย
ตัวตัวใหญ่มาก เห็นตาไหมตาสีแดง ตากลัวไหม อันนาอันดาตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
สยาม
iconsiam นะคะทุกคน
ตุ๊กตาโกโกวากัน
เราจะมาดูโกโกวากันนะคะ
ตามเหออยู่
ใช่เขาจะมีภาคสองแล้ว Squid Game ภาคสองใช่ไหมเด็กๆน่ากลัวไหมตัวตุ๊กตาตัวนี้น่ากลัวไหม เราเราจะมาดูกันนะคะ ว่ามันจะน่ากลัวเหมือนในเกมหรือเปล่านะคะเหมือนในหนังที่เราดูหรือเปล่านะคะไปค่ะตามอันดานาไปเลยค่ะ เด็กๆอันนี้เป็นต้นคริสต์มาสของพ่อแก่น้อยค่ะ อุ้ยน่ารัก เท่าแก่น้อยทำมือยังไงอันนาเท่าแก่น้อยทำมือไง <laughs> เหมือนมากค่ะ อันนาผูกโบนะคะ อ๋อนี่จะช่วยเขาตกแต่งหรือมาลื้อของเขาคะลูก
ได้โบแล้ว
มีคิวมีควางด้วยนี่ ควางเรนเดียร์เถ้าแก่น้อยกลายเป็นเป็นควางนะคะ เนี่ย ถ่ายรูปไหมลูกหนึ่งสองสาม อีคิวจะถ่ายรูปไหม อีคิวถ่ายมาถ่ายรูปกันหนึ่งสองสาม เออแบบท่ามือมือนะคะทุกคน
มือสองนิ้วนะครับ
อันดาเหรอมันร่วงลงมาค่ะไม่ปีนค่ะลูก เดี๋ยวเท่าแก่น้อยตุ๊กตาหิมะลูกมาตีหัวนะคะ นี่เด็กๆมีมีรถของซานต้าด้วยนะคะ นี่ไปขึ้นฝั่งนู้นค่ะขึ้นฝั่งนู้นค่ะลูก นี่นะคะ ซานต้านะคะ อีคิวขึ้นได้ไหมครับเอาอีคิวขึ้นไปด้วยครับ นี่อ๋อนี่มีเชือกด้วยนะคะนี่ควบคุมนะคะ นี่นะคะ เด็กๆไปแล้วนะคะทุกคน ไปเลยค่ะบ๊ายบายหน่อยอานานาบ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะเด็กๆไป เหาะไปแล้วนะคะซานต้าของเรานะคะ นานาเจ้าหญิงเหรอ ใช่ไหมคะใช่เจ้าหญิงไหมคะ ใช่ นี่นะคะ แวะดูปราสาทเลยนะคะทุกคน
มา
ไหนอ๋อมีแมวด้วยนะคะทุกคน
มามามา
มีม้าด้วย ก็มีเจ้าหญิงและเจ้าชายอยู่บนรถม้าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ปราสาทนะคะ
ภาษาสวยจังอ่ะ
สวยไหมลูก
สวยมากมา
ครับ ใช่ครับคนขี่ม้าด้วยเห็นไหมครับ เด็กๆก็แวะจุดนี้นะคะ
มาแค่รอ มาแค่รอ
ไหนคะอุ้ยมีแครอทด้วยนะคะอีคิวกินไหมแครอท อีคิวอยากจะกินแครอทนะคะทำยังไงดีทุกคน อุ้ยข้างหลังเห็นหลังใครอะซานต้าหรือเปล่าเด็กๆอันนี้ใช่ซานต้าหรือเปล่าคะ มาไปดูข้างหน้าเขาก่อนว่าใช่ซานต้าหรือเปล่านะ อีอันนานะอันนี้ซานต้าค่ะ แขนขยับได้ด้วยเหรอคะลูก ระวังซานต้าแขนหลุดนะคะ โอ้ยไม่ขยับแขนได้นะคะ
มันทำแบบนี้
<laughs> ทำยังไงทำยังไงนะนาทำยังไงนะ
แบบนี้ ใช่ไหม
เป็น robot ใช่ไหมคะอุ้ยนี่นี่เขามีเมืองซานต้าด้วยเด็กๆนี่ข้างล่างนี่ลูก ใช่ไหมคะนี่ มันเป็นเมืองซานต้านะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ อันนี้ซานต้าตัวเล็กนะคะ อันนั้นนะตัวนั้นคือใครอ่ะเจ้าชายเหรอ ชุดม่วงๆอะค่ะ ใช่ไหมใช่เจ้าชายไหมคะ อัศวินเขาคืออัศวินใช่ไหมคะ นี่ไงนี่ไงเขามีอันนี้อะไรอ่ะโจรสลัดเหรอ
ซาหลา
โจรสลัดนะคะโจรสลัด เด็กๆอันนี้มี มังกรเหรอมังกรบินได้ไหมคะตัวนี้ ใช่ไหมคะ อีคิวจะไปพังตู้เขาแล้วนะคะตอนนี้ อีคิวยังอะไรอาวรณ์กับปราสาท
มามา
อุ้ยเจ้าหญิง เจ้าหญิงคนนี้สวยจังเลยอะค่ะ มือขยับได้ด้วยนะคะ
มามามาก็จะมามา
ค่ะ
มาเข้าไป
อุ้ยเจ้าหญิงขโมยกระเป๋าสตางค์ทุกคน เจ้าหญิงบอกเอาคืนไปเลยฉันน่ะไม่รู้จะไปซื้ออะไร
หลังไว้ค่ะ
นี่อันนี้จะเป็นด้านหลังปราสาทใช่ไหมคะอุ้ยมีบันไดขึ้นไปด้วยนะคะ
สวยมากเลย เอ้าหญิงองค์นี้
โอ้ข้างในปราสาทมีเจ้าหญิงเพียบเลยค่ะเด็กๆนี่มาม่าอยากขึ้นไปอยู่บนหอคอยนี่
เจ้าหญิงองค์สีชมพู
มีเก้าอี้นั่งสบายสบาย
มือสูงมากเลย
เอ๊ะไม่เอาดีกว่าห้องนี้ดีกว่า มีเตียงที่นอนด้วยนะคะ
ไหนเหรอ
นี่ไงห้องนี้ไงมีแมวด้วยเห็นไหม
ห้องนี้มีของกินมาแค่
อันดาอยู่อยากอยู่ห้องไหนห้องนี้หรอ
มาป้าจ๋าเปล่าอยากดูห้องบนสุดน้ำป้าจ๋า
บนสุดอันดาอยากอยู่อันดาอยากอยู่ห้องนี้ใช่ไหมนี่
อันดาอยากอยู่ห้องตรงเนี้ยน่ะ
ตรงไหนคะ
ตรงที่เขาแต่งตัวน่ะ
อ๋อห้องห้องแต่งตัวห้องอาบน้ำเหรอคะ
ห้องแต่งตัวไม่ใช่ห้องอาบน้ำใช่
อ๋ออีกห้องนึงใช่ไหมถัดขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะลูก อ๋อห้อง
ห้องอาบน้ำมันอยู่นี่
อุ้ยเสื้อผ้าเพียบเลยอ่ะ อุ้ยตรงนี้หมุนได้ด้วยเหรอคะเด็กๆนี่นี่
ตรงไหน
นี่ มีมังกรบินได้หมุนได้ด้วยนะคะนี่
เห็นเจ้าหญิงด้วย
ใช่
เจ้าหญิงใส่ผ้าที่แบบ
อุ้ยเจ้าหญิงตรงคนนี้เหมือนคนนี้เลยอ่ะเนี่ยเหมือนตัวใหญ่นี้เลยใช่ไหม
ด้วยแต่ว่าเขาไม่มีผ้าคลุมด้านหลัง
เนี่ยเหมือนคนนี้เลยนี่นี่เด็กๆเดี๋ยวจะให้ดู นี่เหมือนคนนี้เลย เขาแปลงร่างออกมาหรือเปล่าเด็กๆ
ไม่
นี่นะคะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะนี่
มีสระว่ายน้ำด้วย
อ๋อใช่ใช่ป๊าป๊าถูกแล้วนี่เหมือนคนนี้ด้วยนี่ คนที่อยู่บนรถม้า คนนี้ไม่เหมือนคนนี้ชุดไม่เหมือน ใช่ไหมคนนี้คนนี้มาชุดสีขาว ขาวชมพูเหมือนนี่
คนนี้ แต่ว่าผมด้านหลัง
เอาเขาเขามาได้หลายที่เขามาหลายที่ได้นี่ลูก
ผมด้านหลังผมด้านหลังไม่เหมือน
ผมด้านหลังไม่เหมือนใช่ไหมคะ เขาคนละเวอร์ชั่นกันไงคะ
แล้วก็ไม่มีมงกุฎด้วย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไม่มีผมด้านหลัง
นานาถ่ายรูปหน่อยค่ะ
วันนี้บิด่
หนึ งสองสามโอเคค่ะ
วันนี้บิดเค้กดู
นี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงโกโกวาแล้วนะคะ ทุกคน น่ากลัวไหม เขาน่ากลัวไหม ก็น่ากลัวนะ อันดานาบอกก็น่ากลัวนะคะ
เขาคือหุ่น
เขาคือหุ่นใช่ค่ะ ค่ะ
อันนาเอานี่มาด้วย
อันนี้ตัวอะไรคะ
เบบี้
เบบี้คีสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
มันขยับตาได้ด้วยนี่คือการ์ดของมัน
ไหนคะ <laughs> พกการ์ดมาด้วยนะคะทุกคน
อันนาเอากระดาษ
โอ้โหขี่คอไม่ไหวแล้วนะ อุ้ยเขาเปิดไฟแล้วเขาเปิดไฟแล้ว เห็นไหมคะเขาเปิดไฟแล้วนะคะทุกคน
เขาจะไปเหรอ
โอ้ยพี่เด็กอ้วนไม่ไหวแล้ว
มองไม่เห็นนะ
นี่ค่ะทุกคนโกโกวามาแล้ว ไหน นี่ตัวใหญ่ไหมดานา ใหญ่ไหมคะลูก
ยาย
ทุกคนตัวใหญ่มาก เห็นตาไหมตาสีแดง น่ากลัวไหม ดานาต้องยืนนิ่งๆ
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
ตาเป็นเลเซอร์
무 궁화 꽃이 피었습니다.
ใช่ ตาเป็นเลเซอร์เลยค่ะ เซนเซอร์จับแล้วอนาดา เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
นี่ทุกคนข้างหน้าห้างก็มีตัวอะไรคะเด็กๆตัวอะไรคะนานารู้ไหม กระต่าย <laughs> กระต่ายใช่ไหมคะอีคิว กระต่ายเท่มากเลยนะคะ Robbi นะคะ ชื่อ Robbi กระต่าย ไปครับ <laughs> ไปครับอีคิวไปดูโกโกวาไหมครับ คิวไปดูโกโกวาไหมอ๋อไปไปครับไปครับไปครับโกโกวาอยู่ตรงนู้นครับอ๋อ
อาเจ๊บ่อยเจ๊บ่อย
อีคิวกลัวไหมกลัวไหมโกโกวาตากระพริบกระพริบอยู่ข้างหลังน่ะกลัวไหมครับ คิวไม่กลัวนะคะ นี่นะคะ ข้างๆก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกด้วยนะคะ ทุกคน นี่กระต่ายตัวเล็กนะคะ Robbi เพย์บอยนะคะนี่ของเพย์บอยค่ะทุกคน อีคิวกับดานาชอบตัวไหนคะ ดานาชอบตัวนี้แน่เลยสีชมพูใช่ไหมคะ
อันดาชอบตัวนี้อันดาชอบตัวนี้
<laughs> คนละตัวพอดีเลยค่ะสามคนลงตัวเป๊ะค่ะ นี่เด็กๆมีตัวนี้ด้วยตัวมีขนขนนี่ลูก
ตัวอะไรอ่ะ
เหมือนหมีเลยอ่ะกระต่ายเป็นหมี หมีกระต่ายนะคะทุกคน
อันนี้ก็เป็นกระต่าย
ใช่ เป็นกระต่ายหมดเลยค่ะนี่ข้างในก็จะมีตัวเล็กๆด้วยนะคะ
ใสๆอ่ะเป็นสีใสๆทั้งส่องอันเลยจะเหมือนกันโอ้แต่อันนี้มันจะมีสีไม่เหมือนกัน
ใช ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นสีดำ
ตัวเล็กด้วยนะคะทุกคน
อันดาชอบตัวนี้
ไหนคะ
ตัวนั้น
สีชมพูข้างในเหรอคะ
อันดาชอบตัวนี้
อันนี้เขาขายด้วยนะคะเด็กๆเขาไม่ได้โชว์อย่างเดียวนะคะ ตัวเล็กนี่ตัวเท่าไหร่ แปดพันหก
นั่นตัวนั่นน่ะ นั่นตัวเท่าไหร่
ตัวนี้หกพันแปดนี่นี่อันนี้ถูกหน่อย ตัวนี้หกพันแปดนะคะถูกหน่อย
อันข้างบนสีชมพูตัวใหญ่ตัวใหญ่
สีชมพูขายไปแล้วค่ะลูก
ตัวใหญ่สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ สองพัน
สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยค่ะลูก
สองหมื่นเจ็ด โอ้โหเยอะจัง
แพงไหมคะ อีคิวเอาไหมอีคิวกระต่ายกลับบ้านไหม ไม่เอาอีคิวบอกไม่เอา อ่ะเด็กๆบ๊ายบายโกโกวาหน่อยเร็ว
หกพันเก้าร้อยอันนี้หก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบา
บาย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 
ย
ไปแล้วนะ